ท่านผู้ชมคงจำได้นะครับว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในห้วงเวลาระหว่างที่กองกำลังบูรพาประกาศใช้กฎอัยการศึกบริเวณบ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วมีผู้หญิงชาวกัมพูชาหัวใจชาติไทยออกมาให้สัมภาษณ์สื่อและเปิดโปงกระบวนการผู้มีอิทธิพลกัมพูชาที่มีเมียเป็นคนไทยที่หัวโจกในการไล่ยึดที่ดินคนไทยชาวบ้านหนองจานนับสิบนับร้อยไร่ก่อนจะเกณฑ์แรงงานกัมพูชามาจับจองอยู่แทนคนไทยผู้หญิงชาวกัมพูชาคนนี้ท่านผู้ชมถ้าจำได้เธอชื่อดาราเรียนหรือคุณดาวเธอเป็นสาววัยกลางคนเธอบอกว่าเธอเป็นชาวกัมพูชาอยู่ในประเทศไทยพร้อมแสดงบัตรชมพูว่าเธอเป็นชาวกัมพูชาเธอบอกกับสื่อเธอไม่เห็นด้วยที่ชาวกัมพูชารุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยมายาวนานเธอบอกว่ามันเกิดจากผู้นำท้องถิ่นชาวกัมพูชาชื่อกำนันลีหรือชื่อจริงชื่อโตสรินที่มีเมียเป็นคนไทยชื่อนางลัดเป็นตัวตั้งตัวตีเอาคำกำคนกัมพูชาเข้ามายึดครองที่ดินบ้านหนองจานข้อมูลคุณดาราบอกสื่ออีกว่าในอดีตด้วยความที่กำนันลีเป็นฐานเขมรยศพันโทซึ่งเคยประจำการในพื้นที่บริเวณติดต่อบ้านหนองจานเห็นช่องทางจะสร้างความร่ำรวยจากการค้าที่ดินจึงลาออกจากทหารมาสมัครเป็นกำนันในพื้นที่จากนั้นค่อยๆให้คนเขมรทยอยรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจานเรื่อยๆเรื่อยๆยึดเข้ามาวันแล้ววันเล่าจนบ้านหนองจานกลายเป็นแผ่นดินคนเขมรไปโดยปริยายจากนั้นกำนันลีกับภรรยาคือเจรัตได้ทำการกว้านซื้อที่ดินขายในละแวกนั้นทั้งหมดซึ่งแม้ที่ดินบริเวณบ้านหนองจานคนเขมรไม่สามารถออกโฉนดเองได้แต่ก็แอบซื้อขายกันโดยใช้อิทธิพลของการเป็นกำนันสามารถจะบอกขายที่ดินให้กับใครก็ได้และไม่มีใครสามารถปราบสองคนผัวเมียที่ชั่วช้านี้ได้ขณะเดียวกันเจ้าที่ของเราทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองก็เมินเฉยกับการกระทำของกำนันลีเจรัตเหิมเกริมเอาใหญ่ยึดที่ดินของคนไทยเข้ามาเรื่อยๆรวมทั้งมันเป็นคนที่แจ้งความจับคุณวีระสมความคิดผมเอารูปกำนันลีให้ดูนะฮะเป็นคนผลักดันให้จับแล้วส่งไปถึงกระทรวงที่กรุงพนมเปญนะฮะท่านผู้ชมดูรูปไอ้กำนันลีหรือโตสรินด้วยนะฮะแล้วผมเอารูปเจรัตเข้ามาให้ดูด้วยท่านผู้ชมครับคุณดาราพูดอีกว่าสันดานส่วนตัวกำนันลีเป็นคนชั่วร้ายตัวเธอเองก็รู้จักมักคุ้นกับกำนันลีและเธอถูกกำนันลีขู่ฆ่ามาแล้วหลายครั้งสมัยที่สามีเธอยังมีชีวิตอยู่ถูกขู่ว่าจะเอาคนมายิงให้ตายแต่กำนันลีก็ได้แต่ขู่เพราะสามีเธอนั้นก็เป็นตำรวจเหมือนกันที่น่าเจ็บใจที่สุดคือไอ้กำนันลีนี่แหละที่พยายามเอารถแบ็คโฮ <coughs> ไปทำลายหลักเขตที่ 46 ที่กรุงสยามจัดทำขึ้นกับฝรั่งเศสทำให้ร่องเข็มทิศตัววีบนหลักเขตนั้นหายหรือลบเลือนไปซึ่งเป็นการกระทำที่บ่งชี้ว่าหวังผลอย่างชัดเจนในการกำหนดเขตแดนนั้นเกิดให้มีความ คลุมเครือหรือไม่ชัดเจน